สวัสดีครับ วันนี้ก็ผมอาร์มนะครับ เมื่อคลิปที่แล้วที่ผมบอกว่าผมจะทำ คลิปเกี่ยวกับหนังสือนะครับ แต่วันนี้ที่ผมบอกว่าจะอ่านหนังสือหุ่นยนต์พิทักษ์โลก เล่มที่2ครับ เดี๋ยวผมจะเอามาอ่านให้ดูนะครับแป๊บนึงนะครับ
ผมเนี่ย ใช้กระบองไฟคือใหญ่ที่สุดครับผมครับคือเป็นบั้งไม้ไผ่ที่แบบไซส์ขนาดจัมโบ้ครับผมครับผมคิดว่าในประเทศไทยก็ยังไม่มีใครควงนะครับผมครับ
มันมองไม่เห็นน่ะ เอาแน่นอนนะครับ ยิ่งมองไม่เห็นก็ไม่ใหญ่ ตอนนี้ ดูไม่เลย
ด้วยความกล้าและบ้าบิ่นของเขาทำให้ได้ 4 ดาวจากคณะกรรมการไป เข้าสู่รอบ battle อย่างลอยลำ
ก็รอบสองนะครับผมก็เห็นคู่ต่อสู้ผมก็ดู cutting นะก็
เอาล่ะงั้นต่อเลยครับ เป็นไง
น่ากลัวมือเขาบอกเขา entertain เก่งใช่ไหมครับผมก็ entertain เก่งอะไรเก่งแต่ผมก็มีไม้ตายคือว่า
นี่ครับหนังสือ เย็นพิทักษ์โลก ตอน2 เมื่อกี้ขออภัย
ผมไม่เคยโชว์ในรายการไหนแล้วก็ไม่เคยโชว์ที่ไหนมาก่อนก็คือว่า
เอาล่ะถ้าวันนี้ ถ้างั้นเราจะมาอ่านกันเลยนะครับ
เอาต้นมะพร้าวมาควงที่รายการนี้เป็นที่แรกครับ
อ่านเลย
และนี่คือรอบ final ของคุณอั๋นกับการควงกระบองต้นมะพร้าวไฟสุดคำบรรยายจริงๆครับ
ไม่ เอ้ย
คณะกรรมการของเรามาจากจนถึงขั้นต้องไลฟ์เฟซบุ๊กกันเลยทีเดียว
เอ้ย เอ้ย ข้าม ตอนที่8หลุมพรางอันตราย อันหนาวเหน็บ ขออภัยนะครับที่คนอื่นอาจจะไม่เห็นนะครับผมอ่านเลยนะครับ นี่ส่วนด้านบนทุกคนจะไม่เห็นนะครับถ้างั้นผมขออ่านเลยนะครับ โครม ปัง หน่อยแน่กล้าลงดีกับฉันหรอ ปัง ฟูฟูยูทัศน์ รีบจัดการมาเร็วเข้า ก่อนที่คิงจะกลายเป็นน้ำแข็ง ฮะจริงเหรอ อย่าอยู่เลยนี่แน่ฟิว พอแล้ว
โอ้โหสุดยอดของความมหาศาล
โครม กว่าจะรู้ตัวก็สายไปแล้ว
ขนาดนี้ต้องแรงดีและมีลีลาเด็ดด้วย
เอ๊ะ ข้อต่อบนขยับไม่ได้เลย
ได้ไปเต็มๆครับ
ฮ่าฮ่าฮ่าดูสิอย่างกับหุ่นยนต์เต้นรำ
ผมคิดว่าผมจะลวงกระบองไฟที่มีอยู่ในโลกใบนี้
เตรียมตัวเ
มาลงไว้ที่ผมคนเดียวครับผมครับ แต่ว่ารับรองหนักใหญ่เต็มนะครับ
ป็นซากเหล็กกระเถอะ
ผมว่าต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยผมหามาควงวันนั้นครับผม
เอ๊ะ ไกลเกิน
จับตาดูผู้ชายคนนี้ให้ดีๆในรอบ final show เขาไม่ธรรมดาแน่นอน
ฟิวฟุบ
ไม่ผมไม่สงสารกระบองไฟครับผมครับ นึกว่าสงสารนึกว่าเป็นลูกเป็นหลานก็ยังดีครับผมครับ
แย่แล้วปังฟาว
ถ้าคุณผู้ชมทางบ้านอยากให้ทีเด็ดมนุษย์ควงกระบองไฟเป็นสุดยอดมนุษย์ท้าพิสูจน์ซีซั่น2เราเปิดโหวตอีกครั้งกดไลค์รูปนี้ใน Facebook Fanpage ท้าพิสูจน์รีเทิร์นกระจายเป็นคะแนนส่วนหนึ่งในการตัดสิน
ตู ม เย้ชนะแล้วหมดเสียน้ำซะที เจ้านายดีใจเร็วเกินไปหน่อยหรือเปล่าครับ ผมดูการ์ตูนมาเยอะ
เสาร์หน้าห้ามพลาดมาตรการทั้งปวงกับรอบ
สถานการณ์
final show
อย่างนี้ควันพอควันจางลง
เพื่อค้นหาสุดยอดมนุษย์ท้าพิสูจน์ซีซั่น2 ใคร
หุ่นยนต์ ฝ่ายธรรมะ
จะคว้าเงินรางวัล 100,000 บาทไปครอง
ก็จะยืนพังงานได้ ไร้บาดแผลใดๆทุกที
ต้องติดตามในท้าพิสูจน์รีเทิร์น
พูดบ้าๆน่ะ โดนปืนบาซูก้าเข้าไป โดนปืนบาซูก้าเข้าไปแต่ไม่ได้
รูป
พระ
ทั้งประเทศ
จะเหลือรอด จะเหลือหรอ ขอโทษครับ นั่นไงดูใจสักสิ วิ่งกว่า ทำไมสีภาพโทรศัพท์เป็นอย่างไร นี่ เฮ้ย มันไม่เป็นอะไรจริงๆด้วย ขอโทษนะครับ เดี๋ยวนะ เห็นไหมผมบอกแล้ว ผิดซะที่ไหน โอ๊ย ขอโทษ ไปนะ ขอโทษนะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนได้ไหมครับ เพราะว่าโทรศัพท์ผมเป็นอะไรไม่รู้ ทำให้มืดๆขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เอามือกดไปเถอะ